อยากขายเหล้าให้ถูกกฎหมายต้องรู้ข้อกำหนดอะไรบ้าง การขายสุราในประเทศไทยค่ะ ไม่ใช่ว่าใครอยากจะขายก็ขายได้ จะต้องมีใบอนุญาตที่ถูกต้องก่อนนะคะ แล้วก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด วันนี้เราจะมาสรุปข้อกำหนดกันค่ะว่าถ้าเราอยากจะจำหน่ายสุรานะคะ เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เราควรรู้ไว้ก่อนเริ่มต้นทำธุรกิจนะคะ เรื่องแรกค่ะจะเป็นกลุ่มบุคคลที่ห้ามขายเด็ดขาดค่ะ ห้ามขายให้กับบุคคลที่อายุต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์ และห้ามขายให้กับผู้ที่มีอาการมึนเมาจนครองสติไม่ได้ ตามพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พ.ศ. 2551 มาตรา 29 ข้อที่ 2 ค่ะ วันที่ห้ามขายเหล้ากฎหมายค่ะจะกำหนดวันที่ห้ามจำหน่ายสุราในวันสำคัญทางศาสนา ได้แก่ วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา วันเข้าพรรษา วันออกพรรษา ข้อที่ 3 ค่ะ ช่วงเวลาที่สามารถขายได้นะคะ ช่วงเวลากลางวันก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ 11 นาฬิกาจนถึงบ่าย 2 นะคะ แล้วก็ช่วงเย็นไปจนถึงกลางคืนก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ 17 นาฬิกาไปจนถึง 24 นาฬิกา หากขายนอกช่วงเวลานี้ก็ถือว่าผิดกฎหมายทันทีนะคะ ข้อที่ 4 ข้อห้ามในการส่งเสริมการขาย ห้ามใช้เครื่องขายสุราแบบอัตโนมัติ ห้ามเร่ขาย การจัดโปรโมชั่น หรือใช้วิธีการส่งเสริมการขายทุกรูปแบบ เช่น ห้ามแถมเหล้าเมื่อซื้ออาหาร หรือจัดกิจกรรมแจกฟรี ข้อที่ 5 ค่ะ ห้ามขายในช่วงวันเลือกตั้งนะคะ ห้ามจำหน่าย จ่าย แจก จัดเลี้ยงสุราทุกชนิดค่ะ ในเขตที่มีการเลือกตั้ง ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาของวันก่อนเลือกตั้ง 1 วันค่ะ ไปจนถึงเวลา 18 นาฬิกาของวันเลือกตั้ง หากคุณอยากเปิดร้านขายสุราหรือจัดกิจกรรมเกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ อย่าลืมศึกษาข้อกำหนดตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด เพื่อไม่ให้ธุรกิจคุณสะดุดเพราะโดนปรับและโดนสั่งปิดร้านแบบไม่คาดคิดค่ะ